Addis Ababa.
ในป่าแห่งหนึ่ง มีหนูร่างง่อนแง่นอาศัยอยู่ เขาหวาดกลัวทั้งหมาจิ้งจอก หมาป่า และแม้แต่ตัวเอง กลัวว่าจะมีลมเข้าและพัดกิ่งไม้หักลงมา เขาจึงรีบมองหาหลุมที่จะเข้าไปซ่อนได้ ด้วยเหตุนี้ สัตว์เล็กๆตัวอื่นจึงพากันล้อเลียนเขา
<laughs> ขี้กลัวจริงๆเลย
กลัวแม้กระทั่งลม
เจ้านี่มันขี้กลัวสุดๆเลยขี้กลัวไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้ไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัว
ไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัว ไอ้ขี้กลัว
วันหนึ่ง เจ้าหนูรวบรวมความกล้าและไปพบราชาแห่งป่า นั่นคือราชสีห์ เจ้าราชสีห์เพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จ เขากำลังนอนกลางวันอยู่ที่หน้าถ้ำ เพื่อนๆของหนูก็อยากรู้ว่าเจ้าหนูวางแผนอะไรไว้กันแน่ หนูเริ่มปีนขึ้นไปบนหางของราชสีห์ เขาขึ้นไปบนหลังของราชสีห์ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ เขาตั้งท่าให้เพื่อนๆดู ถึงแม้ว่าเขาจะหวาดกลัวมาก เขาก็พยายามซ่อนความรู้สึกไว้อย่างเต็มที่ ณ ตอนนั้นเอง ราชสีห์ตื่นขึ้น แล้วก็สะบัดขน ทำให้เจ้าหนูร่วงลงมา หนูและราชสีห์จ้องหน้ากันและกัน สัตว์ตัวอื่นๆเริ่มกังวล
โอ้ไม่นะ ราชสีห์จะกินหนูแน่ๆ
นี่กล้ามากสินะ มาทำอะไรอยู่บนหลังข้า
ท่านราชสีห์อย่ากินข้าเลย ข้าเป็นหนูที่ขี้กลัวและอ่อนแอที่สุดแล้ว ข้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว แค่ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ข้าก็กลัวแล้ว แต่ข้าเบื่อเต็มทนกับความขี้ขลาด ข้าจึงอยากกำจัดมันออกไป ท่านเป็นถึงราชสีห์เพียงแค่คำรามทีเดียว สัตว์ทุกตัวก็กลัวท่านไปหมด ท่านพอจะพิจารณารับข้าไปเลี้ยงดูได้ไหม
ราชสีห์ฟังหนูด้วยความเงียบ เจ้าหนูสงสัยว่าคำตอบของเขาจะเป็นอย่างไร
<laughs> <laughs> แล้วทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วยแล้ว บอกเหตุผลดีๆมาหนึ่งข้อ ว่าทำไมข้าถึงไม่ควรกินเจ้า
ความช่วยเหลือจากท่านจะได้รับการตอบแทน ข้าสัญญาไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งข้าจะช่วยท่าน
ทันทีที่เจ้าหนูพูดเสร็จ ราชสีห์ก็คำรามขึ้น
เจ้าหนูตัวจิ๋วอย่างเจ้าจะมาช่วยข้าได้ยังไง
แต่เมื่อเห็นว่าเจ้าหนูตัวสั่นไปด้วยความกลัวต่อหน้าเขา ราชสีห์จึงตัดสินใจไม่กินเขา
โชคดีที่ข้าอิ่มแล้ว ออกไปให้พ้นหน้าข้า
เจ้าหนูวิ่งออกมา เพื่อนๆของหนูที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็ประหลาดใจมาก เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ราชสีห์ก็หิวและเริ่มเดินไปมาในป่า แต่เขาไม่ทันสังเกตเห็นกับดักของนายพรานและโดนจับไป เขาโดนแขวนอยู่ในตาข่ายอันใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาพยายามดิ้นให้หลุดจากตาข่าย แต่ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ ด้วยความที่เขาเป็นถึงราชาแห่งป่า จะให้ตะโกนขอความช่วยเหลือก็คงขายหน้า แล้วนายพรานทั้งหมดก็จะได้ยินและมาจับตัวเขาไปโดยเร็ว เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาจึงเริ่มรอ ระหว่างนั้น สัตว์อื่นๆที่อยู่ในป่าสังเกตเห็นราชสีห์ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาเลย เจ้าหนูเห็นราชสีห์ขณะที่กำลังเดินผ่านมาพอดี และเขาตัดสินใจที่จะช่วยราชสีห์ เขาตรงเข้าไปหาราชสีห์เริ่มปีนหางขึ้นไป และเมื่อขึ้นไปถึงแล้ว เขาก็เริ่มแทะตาข่าย ณ ตอนนั้นเอง กระต่ายก็วิ่งเข้ามาใกล้พวกเขา
เร็วๆเข้าเพื่อน พวกนายพรานกำลังมาแล้ว
สัตว์อื่นๆที่เข้ามามุงรอบ เริ่มวิ่งกันอย่างอลหม่านทันที เมื่อได้ยินคำว่านายพราน แต่เจ้าหนูก็ยังคงแทะต่อไป ในที่สุดตาข่ายก็ขาด และราชสีห์ก็หล่นลงมาและหนีไปได้
มากระโดดขึ้นมาบนหลังข้าแล้วรีบไปกัน
เจ้าหนูกระโดดขึ้นไปบนหลังราชสีห์และพวกเขาก็หนีออกไปได้ ราชสีห์มาถึงหน้าถ้ำและในขณะที่ยังหอบอยู่ เขาคุกเข่าและเจ้าหนูก็กระโดดลง
ตอนที่เจ้าบอกว่าวันหนึ่งเจ้าจะช่วยข้า ข้ามองเจ้าต่ำไปจริงๆ ข้านึกว่าเจ้าเป็นแค่หนูตัวจิ๋วไร้ประโยชน์ แต่เจ้าช่วยชีวิตข้า ขอบคุณนะ ด้วยความยินดี ท่านราชสีห์เจ้าไม่ต้องกลัวข้าอีกต่อไป จริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วล่ะ เพราะเจ้าเป็นหนูผู้กล้าหาญ ถ้าข้าเป็นราชสีห์แห่งป่า ต่อจากนี้ไปเจ้าก็จะเป็นเจ้าชายผู้กล้าหาญของข้า
ราชสีห์กับหนูเริ่มหัวเราะ สัตว์ทุกตัวที่ดูอยู่ห่างๆออกมาและปรบมือให้กับหนูผู้กล้าหาญ ราชสีห์กับหนูกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และผืนป่าก็อยู่อย่างสงบสุขไปตลอดกาล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วตรงชายขอบป่า มีเด็กหญิงผมสีทองผู้หนึ่งอาศัยอยู่ หนูน้อยมีนามว่าโกลดิล็อกส์ เธอมีเรือนผมหยิกเป็นลอนที่สวยงามน่าทึ่งชวนให้ทุกคนพากันมองด้วยความประทับใจ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะดูอ่อนหวานบางครั้งเธอก็เป็นเด็กที่ซุกซนมากเช่นกัน ทุกครั้งที่เธอออกไปเล่นข้างนอกคุณแม่จะต้องเตือนให้เธอปฏิบัติตัวให้ดี ลูกรักหนูช่วยเล่นอยู่แต่ในสวนและอย่าเข้าไปในป่านะจ๊ะ ลึกเข้าไปในป่ามีกระท่อมหลังหนึ่งที่มีครอบครัวหมีอาศัยอยู่พ่อหมีไหล่กว้าง แม่หมีตัวขนาดกลาง และลูกหมี แม่หมีมักจะตื่นแต่เช้ามาเตรียมโจ๊กข้าวโอ๊ตสำหรับมื้อเช้า เช้าวันหนึ่งลูกหมีตื่นเช้ากว่าทุกวันและอยากจะทานโจ๊กแล้ว แต่ว่ามันร้อนเกินไป
แม่ฮะ เราไปเดินเล่นกันในป่าจนกว่าโจ๊กจะหายร้อนได้ไหมฮะ
แม่หมีพ่อหมีและลูกหมีวางโจ๊กทิ้งไว้บนโต๊ะและออกไปเดินเล่น ในเช้าวันเดียวกันนั้นโกลดิล็อกส์กำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านขณะที่รอคุณแม่เตรียมอาหารเช้าอยู่แต่หนูน้อยเบื่อการเล่นอยู่ในสวนเดิมๆทุกครั้งเป็นอย่างมากแถมเธอยังสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในป่าลึกถ้าฉันออกไปเดินเล่นเฉยๆจะเกิดอะไรขึ้นนะ เธอมองไปรอบๆเมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่า พอเธอเริ่มเหนื่อยเธอก็หยุดและมองไปรอบๆทั้งป่าดอกไม้และต้นไม้พวกนี้สวยจริงๆเลยทำไมฉันไม่มาก่อนหน้านี้นะ เธอเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่า ระหว่างนั้นขณะที่กำลังเดินอยู่กับครอบครัว ลูกหมีเห็นรังผึ้งบนกิ่งไม้
รังผึ้งนี้ใหญ่จังเลย ต้องมีน้ำผึ้งเยอะแยะแน่ๆ พ่อฮะ เรากินน้ำผึ้งกันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ลูก มันเป็นของผึ้ง นั่นมันเป็นบ้านของพวกเขา เราจะเข้าไปในบ้านคนอื่นและกินอาหารของเขาไม่ได้หรอกนะ มันไม่ถูกต้อง
จริงด้วย งั้นผมจะรอจนกว่าเราจะกลับบ้านไปกินอาหารเช้าแล้วกัน
ในขณะเดียวกัน โกลดิล็อกส์เดินตามลำพังมาเป็นเวลานาน และในที่สุด เธอก็หลงทาง เธอพยายามเดินกลับไป แต่ก็หาทางไม่เจอ เธอทั้งเหนื่อยและหิวมาก หนูน้อยเกือบร้องไห้เพราะความเหนื่อยล้า เธอเดินต่อไปอีกสักพัก ในที่สุด เธอก็มาถึงสุดทางถนน และพบบ้านของครอบครัวหมีอยู่ระหว่างต้นไม้ เธอย่องเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น เดินไปรอบๆ แต่เธอไม่เห็นใครเลย เธอเคาะประตู แต่ก็ไม่มีใครตอบ จากนั้นเธอจึงมองผ่านหน้าต่างเข้าไป และบนโต๊ะ เธอเห็นถ้วยร้อนๆมีควันขึ้นอยู่สามถ้วย เธอไปที่ประตูอีกครั้ง คราวนี้เธอเคาะประตูอย่างแรง และประตูก็เปิดออก โกลดิล็อกส์ดีใจเป็นอย่างมาก เธอมองเข้าไปและตะโกนขึ้น มีใครอยู่บ้านไหม เมื่อไม่มีใครตอบ เธอจึงเดินเข้าไป หนูน้อยตรงไปยังโต๊ะอาหาร บนโต๊ะมีโจ๊กอยู่สามถ้วย ถ้วยขนาดใหญ่ ถ้วยขนาดกลาง และถ้วยขนาดเล็ก แต่ด้วยความหิวจัด เธอจึงอยากกินถ้วยใหญ่ก่อน แต่เมื่อเธอเอาช้อนเข้าปาก มันก็ลวกปากเธอทันที เพราะว่าโจ๊กยังร้อนเกินไป เธอจึงหยิบถ้วยขนาดกลางขึ้นมาทันที แต่เธอก็ไม่ได้อยากกิน เพราะว่ามันเย็นเกินไป เย็นเกินไป ในที่สุด เธอก็จ้วงช้อนลงในถ้วยที่เล็กที่สุด เอ๊ะ โจ๊กถ้วยนี้ไม่เย็นและไม่ร้อนเกินไป แบบที่ฉันอยากได้เลย เธอจึงทานโจ๊กในถ้วยเล็กจนหมด เมื่อเธอทานอาหารมื้อเช้าจนอิ่มแล้ว เธอก็อยากจะนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่หน้าเตาผิง เพื่อพักผ่อนเอาแรงสักครู่ เก้าอี้ทั้งสามมีขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และตัวสุดท้ายมีขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองนั่งตัวใหญ่ แต่เธอปีนขึ้นไปไม่ถึงด้วยซ้ำ เธอจึงลองตัวกลาง แต่มันก็แข็งมาก นั่งไม่สบายเลย สุดท้าย เธอจึงนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเล็กสุด เก้าอี้ตัวนี้สบายมาก และเป็นอย่างที่เธอต้องการ แต่ทันใดนั้นเก้าอี้ก็แตกเป็นเสียงๆด้วยเสียงอันดังลั่น โกลดิล็อกส์ร่วงลงมาอยู่ที่พื้นและไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เธอเดินเข้าไปยังห้องต่อมาและที่นี่มีเตียงสามเตียง ขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองเตียงใหญ่แต่ว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเธอแล้วก็แข็งเกินไปด้วย เตียงที่สองใหญ่กว่าขนาดของเธอเล็กน้อยแต่มันก็นิ่มเกินไป เธอจึงล้มตัวลงนอนบนเตียงที่สามที่เล็กที่สุดนี่คือขนาดที่เหมาะกับเธอ แถมยังสบายมากด้วย สบายมากจนโกลดิล็อกส์พลอยหลับไปในที่สุด ขณะที่โกลดิล็อกส์กำลังหลับอยู่นั้นครอบครัวหมีก็กลับมาถึงบ้าน พ่อหมีมีท่อนฟืนที่เก็บมาสำหรับปล่องไฟ แม่หมีมีเบอร์รี่สด และลูกหมีก็แทบรอไม่ไหวที่จะทานโจ๊กของเขา เมื่อเขามาถึงที่บ้านพวกเขาตรงไปที่โต๊ะทานอาหาร พ่อหมีมองไปที่ถ้วยของเขา และโกรธมาก
มีคนชิมโจ๊กของฉัน
แม่หมีมองไปที่ถ้วยของตน มีคนชิมโจ๊กของฉันเหมือนกัน และเมื่อลูกหมีมองไปที่ถ้วยของตัวเองเขาก็เริ่มร้องไห้
<laughs> มี <laughs> มีคนชิมโจ๊กของผมแล้วก็กินจนหมดเลย <laughs>
พวกเขาลุกขึ้นและเริ่มมองไปรอบๆพ่อหมีสังเกตเห็นเก้าอี้หน้าเตาผิง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ของฉัน ดูสิว่ามันอยู่ผิดที่
และก็ถึงตาแม่หมีบ่นบ้าง มีคนมานั่งเก้าอี้ฉันเหมือนกัน และเหมือนคราวก่อน ลูกหมีเริ่มร้องไห้อีกครั้ง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ผมและทำมันหักหมดเลย
ครอบครัวหมีเข้าไปยังห้องนอนด้วยความสงสัย
มีคนมานอนบนเตียงฉัน ดูสิว่ามันไม่เรียบร้อย
มีคนมานอนบนเตียงฉันเหมือนกัน
มีคนมานอนบนเตียงผม เราก็ยังนอนอยู่ด้วย
พ่อหมีเดินเข้าไปข้างๆเตียงลูกหมี และเห็นว่ามีคนนอนอยู่บนเตียงเขาจริงๆ เขาจึงค่อยๆยกผ้าห่มขึ้นดู และพวกเขาก็ประหลาดใจมากที่เห็นเด็กหญิงตัวน้อยนอนขดอยู่บนเตียง
เด็กน้อยมาทำอะไรในบ้านเรา
มองให้เด็กคนนี้ออกไปจากเตียงผมเดี๋ยวนี้เลย
เสียงร้องไห้ของลูกหมีทำให้เธอตื่นขึ้น โกลดิล็อกส์เห็นหมีสามตัวยืนอยู่หน้าเธอ เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปด้วยความกลัว เธอออกไปนอกบ้านและเริ่มวิ่งหนีไปโดยไม่หันหลังกลับมา เธอแทบหายใจไม่ทันจากการวิ่ง แต่เธอก็ไม่หยุด แถมยังไม่รู้ด้วยว่าต้องไปทางไหน ณ ตอนนั้นเอง เธอเห็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่กำลังเดินข้ามป่ามา เมื่อเธอไม่กลับบ้านพวกเขาจึงออกมาตาม โกลดิล็อกส์ดีใจมากที่เห็นพ่อแม่ เธอวิ่งเข้าไปกอดแม่ทันที โอ้แม่คะ เราเป็นห่วงหนูมากเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่นี้ไปหนูจะเชื่อฟังแม่เสมอ หนูจะไม่ไปไหนก่อนบอกแม่อีกแล้ว โกลดิล็อกส์กอดพ่อแม่แน่น ตั้งแต่นั้นมาตามที่เธอสัญญา เธอเชื่อฟังพ่อแม่เสมอ และไม่ทำอะไรก่อนได้รับคำอนุญาต เธอกลายเป็นเด็กที่ประพฤติตัวดีเยี่ยม และมีเมตตาตลอดไป